ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ 16 ตุลาคม 2567 เนี่ยถือว่าเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงค่ะ หลังศาลได้อนุมัติออกหมายจับ 18 ผู้ต้องหาคดีดิไอคอนกรุ๊ปค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามี 3 ดาราค่ะ รวมอยู่ด้วยนั่นก็คือคุณกันกันตถาวร คุณมินพีชยา และคุณแซมยุรนันท์ค่ะ และต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ได้จับครบ 18 รายแล้ว โดยเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเดียวกันค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้หากพบพยานหลักฐานว่ามีความผิดในส่วนอื่นๆ ก็จะทำการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือพบว่าใครค่ะมีส่วนร่วมในการกระทำผิดนะคะ ก็จะทำการออกหมายจับต่อไปค่ะ พร้อมกับบอกค่ะว่าจะคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคดีที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก อัตราโทษสูง และคดีนี้เป็นคดีที่สนใจของประชาชนค่ะ แต่ล่าสุดก็ต้องบอกว่ามีเรื่องราวร้อนๆอีกแล้วค่ะ เมื่อทางด้านเพจอีซ้อขยี้ข่าวค่ะ ได้ออกมาเปิดเผยว่า ความลับบอสพอลเคยมีภรรยาและมีลูกสาวหนึ่งคน แต่สุดท้ายบอสพอลทิ้งลูกทิ้งเมียและแอบไปกินลับๆกับบอสปัน จนมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุประมาณ6 ขวบ แต่ว่าบอสทั้งสองคนเนี่ยมักจะบอกกับคนอื่นและพนักงานในบริษัทว่าเป็นหลานชาย ซึ่งเพจดังกล่าวค่ะก็ยังระบุอีกว่าที่ไม่เปิดเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเพราะเขาคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับคดีค่ะ และต้องบอกว่าจากการสืบค้นข้อมูลดังกล่าวก็พบว่ามีมูลความจริงค่ะ เนื่องจากว่าในรายการถกไม่เถียงค่ะ ได้มีการเปิดคลิปเสียงของทีมงานที่ออกมายอมรับกับทนายตั้มด้วยว่าบอสปอนั้นคือคนที่บอสพอสนิทและไว้ใจมากที่สุดค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์